สวัสดีครับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่านครับ สำหรับผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม และผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า จำเป็นจะต้องรู้ สิทธิประโยชน์ ประกันสังคมกรณีทำฟัน ปัจจุบันไม่ต้องสำรองจ่ายปีละ เก้าร้อย บาทต่อคนต่อปี พบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับช่อง YouTube HR Channel ช่องที่ให้ข่าวสารความรู้สาระดีๆที่เป็นประโยชน์และทันต่อสถานการณ์ปัจจุบัน สำหรับสิทธิประโยชน์ผู้ประกันตน ประกันสังคมกรณีทันตกรรม สามารถเบิกค่าทำฟันได้ ทั้งอุดฟัน ขูดหินปูน ถอนฟัน ผ่าฟันคุด ใส่ฟันเทียม โดยไม่ต้องสำรองจ่ายก่อน ยกเว้น การรักษารากฟัน ไม่สามารถเบิกประกันสังคมได้ สำหรับรายละเอียดเพิ่มเติม มารับชมต่อได้ภายในคลิปกันได้เลยนะครับ ก่อนรับชมรายละเอียดเพิ่มเติม เพื่อเป็นกำลังใจในการจัดทำข่าวสาร คลิปในครั้งต่อๆไป อย่างไรนะครับ ช่วยกดติดตามตัวหนังสือสีแดงมุมขวาล่าง ที่มีคำว่าติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับการติดตามรับชม มารับชมรายละเอียดเพิ่มเติมกันต่อได้เลยนะครับ สำหรับรายละเอียดเพิ่มเติม ขอขอบคุณแหล่งข่าวจาก ที เอ็น เอ็น สำนักงานประกันสังคม ได้ให้สิทธิประโยชน์ผู้ประกันตน กรณีทันตกรรม ในสถานพยาบาลที่เข้าร่วมกับประกันสังคม โดยจะเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม และผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า ไม่นับรวมถึงผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ ซึ่งผู้ประกันตนจะต้องส่งเงินสมทบครบ สาม เดือน ภายในระยะเวลา สิบห้า เดือน หากผู้ประกันตนลาออกจากงานแล้ว ผู้ประกันตนยังมีสิทธิ์ ได้อีก หก เดือน โดยผู้ประกันตนสามารถรับบริการทางการแพทย์ ได้ดังนี้ หนึ่ง อุดฟัน ขูดหินปูน ถอนฟัน ผ่าฟันคุด เบิกค่ารักษาพยาบาล ได้เท่าที่จ่ายจริง แต่ไม่เกิน เก้าร้อย บาทต่อปีต่อคน กรณีขูดหินปูน แต่ละครั้ง ต้องเว้นระยะ หก เดือนก่อน จึงจะมีสิทธิ์การขูดหินปูน เพื่อเบิกในครั้งต่อไปได้ สอง การใส่ฟันเทียม ชนิดถอดได้บางส่วน มีสิทธิ์เบิกค่ารักษาได้เท่าที่จ่ายจริง แต่ไม่เกินวงเงิน หนึ่งพันสามร้อย บาท ถึง สี่พันสี่ร้อย บาท ต่อ ห้า ปี ตามหลักเกณฑ์ดังต่อไปนี้ กรณีใส่ฟันเทียมชนิดถอดได้บางส่วน หนึ่งถึงห้า ซี่ เท่าที่จ่ายจริงในวงเงินไม่เกิน หนึ่งพันสามร้อย บาท แต่หากมากกว่า ห้า ซี่ เท่าที่จ่ายจริง ในวงเงินไม่เกิน หนึ่งพันห้าร้อย บาท และสำหรับกรณีใส่ฟันเทียมชนิดถอดได้ทั้งปาก ฟันเทียมชนิดถอดได้ทั้งปากบนหรือล่าง เท่าที่จ่ายจริง ในวงเงินไม่เกิน สองพันสี่ร้อย บาท ฟันเทียมชนิดถอดได้ทั้งปากบนและล่าง เท่าที่จ่ายจริง ในวงเงินไม่เกิน สี่พันสี่ร้อย บาท อย่างไรก็ตาม สำหรับกรณีการรักษารากฟัน นั้นไม่ครอบคลุมการเบิกจ่ายของสำนักงานประกันสังคม ทั้งนี้ผู้ประกันตนสามารถเข้ารับบริการได้ที่สถานพยาบาลที่ติดสติกเกอร์ ระบุว่าสถานพยาบาลแห่งนี้ให้บริการผู้ประกันตน กรณีทันตกรรม ทำฟันไม่ต้องสำรองจ่าย ซึ่งอย่างไรก็ตามนะครับ ให้ไปรีบใช้สิทธิ์กันด้วยนะครับ อย่าเสียสิทธิ์ ขอบคุณมากๆเลยนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม หากมีข่าวที่เกี่ยวข้องอัปเดต ทางช่อง YouTube เอช อาร์ Channel จะมาทำการอัปเดตให้ฟังอีกรอบ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ชมต่อท่านผู้ฟัง ขอให้ติดตามข่าวสาร ความเคลื่อนไหว ทางช่อง YouTube เอช อาร์ Channel กันอย่างต่อเนื่องกันด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับ กดติดตามตัวหนังสือสีแดง ที่มีคำว่าติดตามมุมขวาล่างให้ด้วยนะครับซึ่งหากท่านกดติดตามตัวหนังสือสีแดง มุมขวาล่าง ท่านสามารถรับชมข่าวสาร ความเคลื่อนไหว ที่ทันต่อสถานการณ์ปัจจุบัน ของท่านทางช่อง YouTube เอช อาร์ Channel ได้ก่อนใคร อย่าลืมนะครับ กดติดตามตัวอักษร หรือตัวหนังสือสีแดง มุมขวาล่างที่เขียนคำว่าติดตามด้วยนะครับ และหากชื่นชอบคลิปนี้ กดไลค์กดแชร์ ส่งต่อให้กับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ของท่านได้เลยเช่นกัน ขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับการติดตามรับชม